พี่น้องเอ๋ย ตกพศสองพันห้าประชาไทยมาใจต่าง เพลงสตริงเปิดเปลี่ยนปาง พินแค้นห่างไม่ใหญ่เอ๋ย พากันหัวเว้าเย้ยทำเนียมเก่าแต่ข้าวหลัง พากันสร้างมูลมั่งโตไปเฮอโชแต่ของนอก เพลงสตริงสตอกบอกว่าม่วนทันสมัย เปิดหมอลำเพิ่นอยากอายมาต่างหลายเบิดไล่โก เห็นของโตเป็นของถิ่มไปหลงจิมชิมของไม้ เหลือแต่บุญตายาย ไล่อีสานที่ออยเว้าสิเหลือเข่าแน่บ่น้อ สิเหลือเข่าแน่บ่น้อ พี่น้องเอ๋ย สิบนิ้วน้อยๆอันเรียวงามของบ่าวเจ๊กหนึ่งวันฉลอง กราบลงตักพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม เปิดคลิปมาพร้อมๆกับพญาประจำโต เรียกได้ว่าเป็น signature นะครับผมของช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองเนาะอ่าพญานี่กับบริวามาหลายต่อหลายคลิปหลายต่อหลายมือเลยแหละครับผมก็เลยอ่ะถือเอาบรรยากาศย่ามบ่ายๆเนาะครับมาอ่าทักทายกันนะครับขึ้นคลิปด้วยพญาม่วนๆนะครับเป็น signature ช่องผมเลยเนาะอ่ะมาคลิปนี้ก็คือที่ผมพาดหัวคลิปไว้เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสิ้นเดือนครับผม มื้อสิ้นเดือนวันอังคารที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นเองนะครับนะก็เลยคิดคอนเทนต์ว่าเอ๊ะตลอดเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ตลอดเดือนตุลาคมที่ผมเฮ็ดคลิป ตลอดเดือนตุลาคมที่ผมไลฟ์สดมาแน่ ผมพ้ออีหยังมาแน่ สำหรับเดือนนี้ตุลาคมเนาะครับเนาะ ตลอดเดือนตุลาคมนะครับผม ผมกับพ้อ คอมเมนต์ ด้านลบนะครับผมหลายคอมเมนต์ บางคอมเมนต์ ก็จี๊ดเข้าไปในหัวใจผมพี้ละครับผม บางคอมเมนต์กะ ซ้ำมดกัด เนาะครับเนาะ บางคอมเมนต์ก็มีความรู้สึกน้อยๆอยู่เหมือนกันอ่าเพราะว่า มันก็เป็นคอมเมนต์ด้านลบ ก็เป็นคอมเมนต์แบบเสียดสี ให้เจ้าของช่อง นะครับ มีความรู้สึกแบบเจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะ <laughs> เจ็บเหมือนมดกัดนิดเดียวประมาณนี้นะครับเนาะ มื้อนี้ก็เลยคิดคอนเทนต์ว่าอืม อยากรวบรวม ประโยค คอมเมนต์ นะครับสำหรับเดือนนี้ที่ผมจำได้ เนาะก็มีหลายๆอันก็สามารถตอบคำถาม ก็สามารถตอบคำถามคอมเมนต์ด้านลบที่เพิ่นส่งเข้ามาแต่ว่าคอมเมนต์ที่ผมกำลังสิเว้าถึงเนี่ยผมลบออกแล้วล่ะครับผมแต่ผมยังจำได้อยู่ผมบ่เป็นคนลืมง่ายปานนั้นเนาะครับเนาะอ่ามีหยังแน่วะติ โอ้ยเนาะมีหยังแน่วะติมีหยังแน่วะติ <laughs> อย่าฝ่าวครับ ก่อนที่ผมสิเว้าฮอดคอมเมนต์ ว่ามีคอมเมนต์อีหยังแหน่ แล้วผมสิตอบคอมเมนต์เหล่านี้ว่าจั่งใด ผมบ่ได้ซ้อมมาดอกครับผม แค่ผมเขียนคอมเมนต์ว่ามีคอมเมนต์อีหยังแหน่ แต่คำตอบนี่ผมตอบแบบเพียวๆไปเลย เดี๋ยวกันเด้อครับ ผมสิเปิดเพลงม่วนๆของน้องหล้าลำละครอินทรีเชียงใหม่ เป็นเพลงโปรดเป็นเพลงประจำตัวผมไปแล้วครับเพลงนี้ ผมมักเป็นการส่วนตัวเด้พี่น้อง อ่า มักเป็นการส่วนตัวก็เปิดให้ฟังแหละเนาะ เปิดออกอากาศพร้อมนะ จัดต่อเนื่องไปเลยกับหนึ่งบทเพลงม่วนๆ ชื่อเพลงว่า ชื่อเพลงว่าฮักหนุ่มรถจักรห้างครับ ผมมักครับ
ขี่รถจากห้าง
ชะ
แล่นตามทางสาวเบโซใส
สาว เปโซบใส
เรื่องบ่จริง
เดี๋ยวจบเพลงนี้ก่อนเด้อครับ
ดอกอาย
เดี๋ยวผมสิมาตอบคำถามคอมเมนต์ลบๆที่ผมเจอมาตลอดเดือนตุลาคมเนาะครับเนาะ
อย่ามาเลือกใส่ ให้น้องเสียความแน่ รถเนื้อแข็งได้
อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง
มีลักใส
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
มารวยให้กัน
เนาะครับเนาะประกาศ
วา สนา
ที่สำคัญ
ของคนเฮานั้น
ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับช่องเจ๊กหนึ่งก็คือ
แข่งขันกันเอาหยังเทียบใส่
อย่าข้ามโฆษณาของหลาเด้อซอยเป็นกำลังใจให้บักหลาต่อไปเด้อครับผม
ทำใจให้ดีทั้งจะม
ช่วงนี้ในระหีว่างการหาเพลงซิงเกิลใหม่กอดใจให้หลาแน่เนาะ
คนแซงตัดหน้า มันบ่เป็น
ตาเฮากะยังคงเชียร์น้องไปเรื่อยๆ
ปัญหา รวยล้นฟ้าน้องบ่สน
เอาเพลงเก่าๆเอาเพลงน้องโคเวอร์นี่แหละครับผม
ใจ
มาเชียร์
บ่มีความจริงเกิดเป็นหญิงฮักยิ่งกว่าไผ
จริงบ่ตาย
ความจริงเป็นสิ่งบ่
บ่ ตาย
ตายขอเพียงแต่อายฮักเดียวเท่านี้ บ่จำเป็นมี
ชะชะ
เงินหลายดอกอายคนที่น้องพอ
ชะชะ พอใจ
ใจ ห่างสำใดน้องก็
สำใด น้องก็จะขี่
จะขี่ หนุ่มหล่อจากห้า
รถจากห้าง
งอายอย่ายังความฮักน้องนี้เพียงนำใจซื่อสัตย์ภักดีเงินคำบ่มีอายอย่ากัง
ฟังเพลงไปนั่มคุยกันไปนั่มนี่แหละครับพี่น้องครับผม ก็ฝากไว้น้ำในเด้อ ช่องน้องชายผมครับมือแรกนี่แหละครับผมเพื่อสิเฮ็ดคลิปครับ
วล น้องบ่เป็นคน
เฮ็ดคลิปกับผมนี่ล่ะ
เห็นแก่ตนเกินไปดอกอาย
เนาะครับเนาะติดตามช่อง อ่าเด็กชายถั่วงอก Official ด้วยนะครับ
ชีวิตคู่ หญิงชาย
ฝากช่องน้องชายผมเด้อช่องพลังบวกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ทำสองฝ่ายพร้อมกันอดทน ถ้าหากน้องแท้ให้เอาพ่อแม่มาขอหน้ามนน้องจะคอยอายอย่าไปดนอย่าน้ำตาหล่นและน้ำหล่นหา
รถห้า งหวดท่าน้องคำลากะตาฮักตาหักเลยครับ ซื้อเพลงว่าหักหนุ่มรถจักรห่างเนาะ หรือแปลแบบภาษาตาเฮากะ มักหนุ่มรถมอเตอร์ไซค์ห่างครับ โชะโชะโชะเดี๋ยวจบเพลงนี้เนาะครับเนาะ สิมาตอบคอมเมนต์ด้านลบครับผม
บ่ จำเป็น
ผมจำได้ประมาณสิบ
มี เงินหลายดอกอาย
สิบคอมเมนต์
คนที่น้องพอใจ
ที่ผมลบออกไปแล้วจากช่องผม แต่ผมก็ยังจำได้อยู่
ห่างส่ำใดน้องก็
เพราะว่ามันเจ็บจี๊ดๆอยู่นะครับ
จะขี่ หนุ่มหล่อจากหางอายอย่ายังความฮักน้องนี้
น้องนี
เพียงน้ำใจซื่อสัตย์ภักดีเงินคำบ่มีอายอย่ากังวล
้
น้องบ่เป็นคน
จำเห็นแก่ตน
เห็นแก่ตนเกินไปดอกอาย
ให้อาย
ชีวิตคู่
หญิงชาย
ทั้งสองฝ่ายพร้อมกันอดทน ถ้า หากน้องแท้ให้เอาพ่อแม่ มาขอหน้ามนน้องจะคอยอายอย่าไปดนอย่าน้ำตาหล่นและน้ำลดห่าง
อ่ะ จบลงไปพี่น้องครับผมกับเพลงที่มีชื่อว่าฮักหนุ่มรถจักรห้างเนาะครับเนาะอ่ะขออนุญาตตัดเพลงครับขออนุญาตจบเพลงแล้วก็ตัดเข้าสู่สปอตโฆษณาเนาะครับเนาะจากท่านด้านของคลื่นเก้าสิบสาม Love เอฟ เอ็ม นี่ละอ่ะพี่น้องครับผมถึงเวลาเวลาแล้วครับยังที่บอกว่า ตลอดเดือนตุลาคมนะครับผมผมก็เลยรวบรวมเม่นลบๆนะครับผมจากหลายๆท่านที่เพิ่นเม่นมานะครับผมเอามาจากช่องของเจ้าของนี่ล่ะช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองก่อนที่ผมสิมาตอบคอมเมนต์ลบๆขออนุญาตดมยาแป๊บนึงนะครับผม อ่ะ พร้อมแล้วครับ <laughs> จำได้แค่ประมาณสิบคอมเมนต์ครับผมเข้ามาเริ่มเลยเนาะเดี๋ยวมันสิเสียเวลาเวลาครับผมคลิปยาวจนเกินไปเดี๋ยวพอเป็นพี่น้องเพิ่งกะสิเบิ่งบ่จบเนาะครับเนาะอ่า เอาเป็นว่ามาพี่เม่นแรกครับเม่นแรกนี่จำได้ขึ้นใจเนาะครับเนาะ อืม บ่มีคนไทย ให้เชียร์เหรอบ่ อืมผมอ่านแล้วผมก็ลบครับคลิปนี้แต่ผมบ่ได้ตอบเนาะแต่ผมจะมาตอบมื้อนี้ล่ะบ่มีคนไทยให้เจ้าเชียร์เหรอบ่ดีเจ ถามว่ามีบ่มีหลายครับ มนแคน เบียร์พร้อมพงษ์ อ่า ผู้ใดอีกล่ะไม้พิรมพรไผ่พงศธร ต่ายอรไทยตั๊กแตน เนาะ แมนมณีวันเอกพลมนตการ แล้วอีกหลายครับผมผมเชียร์หลาย โดยเฉพาะศิลปินสตริง เพราะผมเนี่ยมีคิวโฟนอิน นักร้องเพลงสตริงน่ะเดือนละสี่หาเทือ จนผมจำบ่ได้แล้วว่าผมสัมภาษณ์ผู้ใดมาแน่ การสัมภาษณ์ถือว่าเชียร์บ่กะเชียร์ เชียร์ในรูปแบบที่ มันเชียร์ได้ผ่านคลื่นวิทยุครับ อันนี้ตอบเลยเด้อ มีครับ แล้วผมก็เชียร์หลายนำเชียร์หลายกว่าเจ้าพุ่น อ่ะ คอมเมนต์ที่สองซัวครับเนาะ วัดกะเขาเรากะกินครับ ถามว่าซัวบ่ ก็บ่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ ผมเลือกคบคนครับ คนใดนิสัยดี ผมก็เลือก แล้วหมู่ของผมทุกๆคน ก็เลือกคบผมคือกัน ถ้าผมบ่ดี ผมคือสิบ่มีหมู่มาคบหลายปานนี้ ขอบคุณสำหรับคำถามครับ ฉะนั้นแล้ว ซัว น้อยกว่าบ่ซัวครับ ซัว สิบเปอร์เซ็นต์ ดี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ตอบแล้วเด้อครับผมอ่ะ คอมเมนต์ที่สาม พวกขายชาติ สั้นๆเลยครับ คอมเมนต์นี้ ได้จักบาทบ่ได้จักบาทครับ บ่ได้มีอาชีพเป็นนายหน้าขายชาติเนาะครับเนาะอ่าการเชียร์ศิลปิน เจ้าเนี่ยอยู่แต่ในวงหมอลำ เจ้าบ่ฮู้ Maroon ไฟว์ เจ้าฮู้อยู่บ่ Britney Spears เจ้าฮู้อยู่บ่ เจ้าฮู้ศิลปินต่างประเทศบ่ มีคนไทยหลายล้านคนที่เชียร์นักร้องต่างประเทศ แสดงว่าทุกคนเขาก็ขายชาติเหมือนแม่นบ่ครับผม เจ้าออกจากกรอบเด้อ และเจ้ากะพยายามกระโดด กระโดดออกนอกกะลานิดนึง เจ้าสิได้ฮู้ว่า ทุกคนมีอิสระที่จะเชียร์นะครับ ดังนั้นแล้วการเชียร์ศิลปินต่างชาติไม่ได้ขายชาติ เพราะว่า เขาไม่ได้เป็นนายหน้าขายที่ดินหรือขายชาติแต่อย่างใดเนาะครับเนาะ เงินในบัญชี ก็เกิดจากเงินที่เหตุการณ์เหตุงานนี่แหละครับผมอ่ะต่อไปต่อไปต่อไปมันสิยาวครับเว้าบ่จบจักเทื่อได้แนวนี่เนาะ เด็กไทยเก่งๆ เด็กไทยเก่งๆ เยอะแยะ บ่เชียร์ ทำไมไปเชียร์คนลาว คำถามนี้ขออนุญาตตอบห้วนๆกะใจมันมักกะใจมันอยากเชียร์ เจ้าฮู้คำว่าอิสระ ในความชอบของบุคคลไหมครับ เจ้าสิเจ้าเว้าจั่งซี้แสดงว่าเจ้าอยากให้ข้อยไปเชียร์ คนที่เจ้าเชียร์แม่นบ่ No ปีนี้มันยุค ห้าจี แล้วครับผม เขาใส่ iPhone สิบห้า Pro Max กันแล้วจ้า เจ้าใส่อิหยัง เจ้าใส่ Nokia บ่ อ่ะผ่านไป โอนเงินให้เป็ดน้อยละบ่ โอนบ่โอนก็เงินข่อย ข่อยบ่ได้ไปขอเงินเจ้า อืมข่อยมีปัญญาโอน เข้าใจอยู่บ่ ตอบสั้นๆส่ำนี้ล่ะ ประโยคนี้นั่นน่ะ อีกคอมเมนต์หนึ่ง คอมเมนต์ที่หกแหละที่ผมเขียนมา ไปล้างดากให้เป็ดน้อย ไปล้างดากให้เป็ดน้อยเหรอพี่ ที่ผมไปซื้อขึ้นเหนือเด้ ไปล้างดากให้เป็ดน้อยบ่ บ่ได้ล้างดาก ไปกินเบียร์ บ่ได้ล้างดาก ไปซอยงาน บ่ได้ล้างดาก หอบความฮักความแพงของพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ไปมอบให้น้องคำหล้าโดยตรง เสียใจเด้อ เจ้าบ่ได้ไปนำ เขาบ่ให้เจ้าเข้าหมู่บ้านดอก แล้วก็ข้อความต่อมา คนคือกันกะเชียร์คนคือกัน พวกลืมบุญคุณ <laughs> คอมเมนต์นี่ก็จี้จะได้พี่น้องเนาะ คนคือกันกะเชียร์คนคือกันนั่นละพวกลืมบุญคุณ แนวใดวะ แนวใดวะ เพิ่นคือได้เพิ่นก็พิมพ์โหลดบ่เพิ่นบ่ได้ผ่านการกลั่นกรองจากสมอง เซเรเบลลัม พอน สมองซีกขวา สมองซีกซ้ายก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะ เพิ่นบ่ได้ผ่านกระบวนการนี้เลยนะครับผม บ่แม่นคนคือกันก็เชียร์คนคือกันดอกครับ ก็ท้าวความไปว่าคนเฮามันอยากเชียร์ไผมันก็เกิดจากความมักความชอบเนาะครับเนาะ อืม ถามว่าลืมบุญคุณคนบ่ ผมก็บ่ได้มีนิสัยจั่งซั้น ถูกสั่งสอนมาอย่างดี แล้วน้องคำหล้าลืมบุญคุณคนบ่ น้องคำหล้าบ่แม่นคนจั่งซั้นดอกครับ น้องคำหล้าจิตใจดี อ่า เข้าวัดฟังธรรม เฮ็ดบุญตลอดเนาะครับเนาะ ฝากไว้เด้อ ฝากไว้ให้คิดครับผม อ่ะ ต่อมา ต่อมา เดี๋ยวคลิปสิยาว พวกต้มตุ๋น <coughs> ผมนี่แหละคนหนึ่งบ่เคยต้มตุ๋นไผ มีแต่ถือคนอื่นมาต้มตุ๋น มีกอง อ่า มีแก๊ง มิจฉาชงมิจฉาชีพโทรมาสิมาต้มตุ๋นผมหลาย <laughs> แต่ผมกะไว้โตท่านเนาะครับเนาะ ถามว่าน้องคำหล้าไปต้มตุ๋นไผบ่ บ่ได้ล่ะครับผม มาลัยต่างๆนานาที่น้องคำหล้าได้ เกิดจากความรักความเมตตาจาก เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เป็นพลังบวก ส่วนคุณพลังลบไม่ต้องโอนนะจ๊ะ คุณอาจจะไม่ได้มีเงิน เอาเงินไว้ซื้อน้ำปลากินก็ได้ อ่ะ ที่ขอบข้อที่เก้าครับผม หอบเข้ขามโขงละติดีเจ หอบเข้ขามโค้งละติดีเจ แม่นครับ หอบขามโขง เพราะว่ามันเอาออกบ่ได้เนาะครับเนาะ ก็ต้องหอบไปนำ เจ้าเด้ ไปใส่มาใส่เจ้าตัดออกอยู่บ่เนาะครับเนาะ อืม แซวแบบโง่ๆ อืม อ่ะ ขอความสุดท้ายครับผม บ่เชียร์ บ่ติดตามแล้วล่ะ ช่องนี้ไร้สาระ สาธุเด้อ อย่าให้ได้พบได้พ้อกันอีกเด้อ สาธุ อย่าแวะเวียนเข้ามาช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองอีกเด้อ สาธุ สาธุ เพียง หนีไปไกลๆครับผมบ่ต้องเข้ามาเม่นบ่ต้องเข้ามาจอบช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองเด้อช่องผมมีแต่คนคิดดีทำดีมีเมตตามีความสามัคคี ไม่คิดร้ายกับใคร เนาะครับเนาะนี่แหละครับผม สำหรับเดือนตุลาคมนะครับก่อนที่สิเปลี่ยนไปเป็นเดือนพฤศจิกาผมก็สิรวบรวมสิละคู่เดือนคู่เดือนว่าผมพอเอียงมาแน่เนาะครับเนาะอ่าคลิปนี้ก็สิพีคแน่เพราะว่าเป็นการตอบแบบแรงๆในแบบฉบับของ ดี เจ หนึ่งนะครับผมอ่าขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เขามาอ่าเบิ่งมาฟังนำกันเนาะครับเนาะอืมคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้นำคือเก่าผู้ใดเข้ามาใหม่ๆก็อย่าลืมอ่ากด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองนำเด้อขอบคุณหลายๆที่บ่ข้ามโฆษณาพบพ้อกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ